ยังไม่ผ่านทดลองงานได้สิทธิ์ลาคลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหรือไม่ A ไม่ได้เพราะไม่ใช่พนักงานประจำ B ไม่ได้เพราะเป็นไปตามที่ตกลงในสัญญา C ขึ้นอยู่กับกฎบริษัท D ได้เพราะถือเป็นลูกจ้างเช่นกัน E ถูกเฉพาะข้อ B กับ C คุณตอบอะไรคะ รอเคลียร์ ห้า วินาทีคำตอบคือ D ได้เพราะถือเป็นลูกจ้างเช่นกัน สำหรับสิทธิ์ลาคลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมไปถึงกฎหมายเดิมนะคะ สิทธิ์ลาคลอด เก้าสิบแปด วัน พลอยต้องบอกว่ากฎหมายให้สิทธิ์ลูกจ้างทุกประเภทในสัญญาจ้างแรงงาน ตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยไม่ได้มีจำกัดเฉพาะนะคะว่าจะต้องเป็นลูกจ้างประจำเท่านั้น จะได้สิทธิเฉพาะคนที่ผ่านทดลองงานแล้วเท่านั้น ไม่ได้มีกำหนดแบบนี้นะคะ ดังนั้นลูกจ้างได้สิทธิ์ลาคลอด ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงาน ถ้าอยู่ในสัญญาจ้างแรงงาน ลูกจ้างทุกประเภทได้สิทธิ์เช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรต่างเลย และนอกจากนี้ไม่ว่าจะมีการกำหนดกฎระเบียบแบบไหนสัญญาแบบไหนที่ต่างกันไป จะตกลงกันแบบไหนก็ตาม ถ้าขัดต่อกฎหมาย ถือเป็นโมฆะบังคับใช้ไม่ได้ ถ้านายจ้างจะยืนยันที่จะทำตามในสิ่งที่ขัดต่อกฎหมายนะคะ ลูกจ้างยังมีสิทธิ์ไปฟ้องเรียกเงินคืนย้อนหลังได้ ภายใน สอง ปี แจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ เข้าใจกฎหมายแรงงานแบบง่ายๆ ขอฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ